เทศกาลแห่งงานแต่งกลับมาอีกแล้วทุกคน คือระหว่างปีก็กิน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 ไปเยอะมากเลยนะคะ แต่ปลายปีแบบนี้ก็ถึงเวลาฟิตหุ่นแล้ว และล่าสุดคือมันมีงานปลายเดือนที่กิ๊กเก่าเราน่าจะมาด้วยก็คือ ต้องดูดีให้สุดใช่ปะ นอกจากหุ่นแล้วหน้ากับชุดก็ต้องพร้อม และเรามีตัวช่วยดีๆอย่างบัตรเครดิตกรุงศรีเลดี้ไทเทเนียม รับเครดิตเงินคืน เจ็ดเปอร์เซ็นต์กับแบรนด์ชั้นนำแล้วแบ่งชำระ ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน สี่ เดือน ร้านค้าในหมวดแฟชั่นแบรนด์เนมเครื่องสำอางด้วยนะ คือแบบช่วยชีวิตมากอะแวะเติมพลังที่ Starbucks สักหน่อย เพราะสิทธิพิเศษสำหรับบัตรเครดิตกรุงศรีเลดี้ไทเทเนียมเปนี้มีคืน รับ Starbucks e-Coupon มูลค่าสูงสุด พันแปดร้อย บาท เมื่อใช้จ่ายครบตามเงื่อนไข บอกเลยว่าช็อปสะสมได้หลายหมวดมากๆ ไม่ว่าจะเป็นหมวดแฟชั่นช็อปออนไลน์ ห้างสรรพสินค้าที่ร่วมรายการ ร้านอาหาร ท่องเที่ยว คลินิกเสริมความงาม สปา และซื้อประกัน ลงทะเบียนเลยผ่านแอป UCHOOSE พร้อมพิมพ์ค้นหา Lady ยี่สิบห้า ตอนนี้พร้อมทั้งหุ่น ทั้งหน้า ทั้งใจแล้วค่ะ ปีนี้เราจะสวยให้สุดทุกงาน กดติดตามช่อง KrungsriCard ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดภารกิจความสวยครั้งต่อไป